สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอมาย้อนในเรื่องของเนิน ต่างๆบนฝ่ามือและก็สัญลักษณ์ต่างๆบนฝ่ามือเครื่องหมายต่างๆบนฝ่ามือย้อนคลิปให้คุณนะคะเผื่อใครที่หาคลิปเก่าๆไม่เจอแล้วจำไม่ได้เพราะแม่หมอมองว่าเรื่องของเนินเรื่องของสัญลักษณ์เครื่องหมายต่างๆแล้วก็เรื่องของ27เส้นหลักบนฝ่ามือมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดูลายมือเนาะก็อาจจะลงซ้ำให้2คลิปนี่แหละค่ะส่วนคลิปอื่นๆคุณก็ลองไปหาดูนะใน YouTube นารีพยากรณ์นะส่วนอันนี้แม่หมอจะลงที่ YouTube นารีสารพัดเรื่องเล่านะเพื่อคุณจะได้หาดูได้ง่าย เรามาดูเนินต่างๆบนฝ่ามือนะแม่หมออ้างอิงจากตำราของโหรชาญศิลป์นะคะคุณสามารถไปซื้อตำรามานั่งอ่านเองได้ถ้าคุณรู้สึกว่า ฟังจากแม่หมอแล้วไม่เข้าใจก็ลองไปหาอ่านเองได้นะคะ ก็ลงทุนสักหน่อยนะคะอาจจะหลักพันนะหลักพัน คือแม่หมอซื้อมานานนานนานมากๆนานจนจำไม่ได้ละเอามาค่ะเนินที่หนึ่งนะเนินที่หนึ่งบนฝ่ามือเริ่มตั้งแต่ใต้นิ้วชี้นะเนินที่หนึ่งเนินนี้ โอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ สักครู่นะ มันปิดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนนะ มาค่ะ เนินที่หนึ่งนะคะเนินที่หนึ่ง ตรงนี้ เราเรียกว่าเนินอารมณ์นะคะ เนินอารมณ์ก็จะอยู่ตรงบริเวณ ใต้นิ้วชี้ของเรานะคะก็แสดงถึงสภาวะอารมณ์ของคนนะเนาะ เนินที่สองคือเรียกว่าเนินร้อนรนนะคะก็จะอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลางนะคะ อารมณ์ใจร้อนอะความร้อนรนความกระฉับกระเฉงความเร่งรีบนะคะอารมณ์ต่างๆตรงนี้ เนินที่3เนินสำคัญนะคะก็อยากจะอยู่บริเวณ ใต้นิ้วนางนะคะเนินนี้ก็เกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงเนาะความร่ำรวยต่างๆนะคะ ต่อไปเนินที่4ตัวนี้จะเป็นเนินคู่เนินคู่ก็จะอยู่บริเวณใต้นิ้วชี้ นิ้วชี้ตรงนี้นะคะ จะอยู่บนเส้นหัวใจนะ จะอยู่บนเส้นหัวใจต่อไป เนินที่5ก็คือเนินยานเนินยานเขาเรียกว่าเนินยานเนาะยาน เวลาคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ญาณสัมผัสมันก็จะปรากฏอยู่แถวๆนี้แหละค่ะไม่ได้ปรากฏอยู่แถวไหนไอ้พวกกากบาททั้งหลายเนี่ย ความมีประสาทสัมผัสพิเศษความมีญาณอย่างรู้ทั้งหลายนะคะนะต่อไปที่6คือเนินพิฆาตอันนี้จำได้ว่าแม่หมอก็สอนไปแล้วนะอันนี้ให้คุณจดจำตำแหน่งเนาะเพราะบางทีเส้นต่างๆเนี่ยมันเกิดที่เนินไหนบ้างแม่หมอก็จะบอกตามนั้นคุณก็จดจำไว้นะคะ ต่อไปเนินที่7ก็เนินลับทำอะไรลับๆเวลามีทำอะไรลับๆกับใครพูดจาลับๆทำกิจการลับๆก็จะอยู่เนินที่7ก็ตามความหมายมันนะเนาะเนินที่8คือเนินรวดเร็วนะคะอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ ต่อไปเนินที่9เนินที่9เป็นเนินโรคแถวๆนี้เวลาเราจะดูโรคภัยไข้เจ็บเราก็จะดูเส้นโรคแถวๆนี้นะคะว่าเป็นยังไง จำได้ว่าเส้นโรคสอนไปเรียบร้อยหมดแล้วนะ ซึ่งเส้นโรคมันก็จะเกิดบริเวณเนินโรคนี่แหละค่ะ ต่อไปนะคะเนินที่10ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินอ่อนโยนบางคนก็เรียกว่าเนินจันทร์ใช่ไหม มันจะมีตำราสมัยเก่ากับสมัยใหม่เนาะ เนินที่11เราเรียกว่าเนินวิปริต เนินวิปริตบางทีเส้นเดินทางอ่ะเส้นเดินทางมันก็อาจจะเกิดจากเนินวิปริตตรงนี้นะ ต่อไปเนินที่12แล้วเนินหลักฐานเนินหลักฐานก็บ่งบอกถึงเส้นที่มีหลักฐานหลักทรัพย์นะคะถ้ามันมีแยกออกมาอย่างนี้ก็คือเส้นที่มีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านช่องเนาะมีอะไรแบบนั้นนะ ต่อไปเส้นที่13ตรงนี้เป็นเนินครอบครัวเนินครอบครัวครอบครัวเป็นยังไง มีคนคุ้มกันไหม มีคนดูแลไหมความรักครอบครัวดีไหมอบอุ่นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่ครอบครัวครอบครัวดีไม่ดีก็อยู่ตรงนี้แหละนะ ต่อไปเส้นที่14เส้นดุดันเนินดุดันไม่ใช่เส้นดุดันเนินดุดัน เส้นอะไรก็ตามที่มันเข้าตรงนี้มันก็จะมีความดุดัน อะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างเนิน ต่างๆนะก็มีทั้งหมด14เนินเนาะทีนี้แม่หมอก็จะมาสอนต่อเลยนะคะมาย้อนอดีตกันนะคะในเรื่องของ สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายต่างๆบนฝ่ามือเนี่ย เท่าที่เราเคยรู้กันมามันก็มีเยอะแยะเลยกากบาทสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เป็นเกาะใช่ไหม มันจะมีหลากหลายอย่าง ทีนี้เรามาย้อนอดีตกันหน่อยนะ ถ้าใครเคยโหลดคลิปเอาไว้แล้วก็ผ่านเลื่อนผ่านก็ได้นะคะหรือจะฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสนุกสนานเพื่อทบทวนความทรงจำก็มาค่ะ อันนี้แม่หมออะไรมาเนี่ยป่ะ ขออภัยนะคะถ้าเกิดมันจะจมูกแบบว่า <laughs> ภูมิแพ้กำเริบนิดหนึ่ง สัญลักษณ์แบบที่หนึ่งเนี่ยคือสัญลักษณ์กากบาท จำกันได้ไหมกากบาทกากบาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปในทางที่ไม่ดีนะ ทางที่ไม่ดีถ้ามันเกิดที่ไหนแสดงว่าจะมีความชั่วร้ายมีอุปสรรคมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นยกเว้นกากบาทเนี่ยมันจะเกิดอยู่2ตำแหน่งที่เป็นกากบาทที่ดีที่เคยบอกไปแล้วนะว่ามันเกิดเคยลงคลิปไปแล้วนะว่ากากบาทมันเกิดตรงไหนแล้วมันดี เนินแรกที่มันดีก็คือเนินตรงนี้บริเวณนี้นะคะเขาเรียกว่าบนเนินอารมณ์เนี่ยถ้าหากว่ามันมีกากบาทที่เนินอารมณ์ก็แสดงว่าเราจะได้คู่ครองที่ดี คู่ครองที่ทำให้หัวใจเราแบบมีความสุขกระชุ่มกระชวยนะคะคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ ความเข้าใจกันอ่ะมีแต่ความปรองดองอ่ะก็เหมือนสัญลักษณ์1ถ้วย2ถ้วยนะคะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคืออารมณ์มันจะเบิกบานเข้าไปด้วยนะคะ อันที่2ก็คือกากบาทตำแหน่งที่2ที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณคู่เนี่ยใต้นิ้วชี้แถวๆเนี้ยค่ะ แถวๆเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่เป็นคนช่างเจรจาเจรจาไพเราะเจรจาดีเจรจาอ่อนหวานเจรจาแล้วมีคนเชื่อถือเจรจาแล้วแบบได้ผล ได้โชคได้ลาภมานะคะ ได้คู่มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่าวาจาเป็นเสน่ห์ กากบาทเนี่ยมันจะมี2จุดเนี้ยที่เกิดแล้วมันดี ส่วนกากบาทถ้าเป็นกากบาทลักษณะแบบนี้นะกากบาทแบบแรกก็คือกากบาทแบบนี้เลย อันเนี้ยกากบาทแบบพยาบาลนะคุณ มี2จุดเท่านั้นนะที่ดีกากบาทแบบนี้นะ ตรงๆแบบนี้นะคะ90องศากับ180องศาแบบเนี้ย ส่วนถ้ามันเกิดตำแหน่งอื่นคือไม่ดีทั้งสิ้นนะคะมันจะดีที่2จุดแหละ มันไปตัดกับเส้นอะไรก็ไอ้ตรงนั้นอะที่มันไม่ดีต่อไปกากบาทต่อไปก็จะเป็นกากบาทไขว้นะคะกากบาทไขว้มันก็จะมีไขว้แนวนอนกับไขว้แนวตั้งแบบนี้เนาะ คนที่มีกากบาท ไขว้แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของคำว่าช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือ คือเติมคำว่าช่วยเหลือเข้าไปมีการช่วยเหลือจากสิ่งลับๆก็ดี มีการช่วยเหลือจากใครก็ดีหรือต้องไปช่วยเหลือใครก็ดีอันนี้แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่คนที่มีเครื่องหมายกากบาทไขว้เนี่ยมัน จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับมีภาระ มีอุปสรรคหรือมีภาระเพิ่มเข้าไปนะแต่ถ้ากากบาทเนี่ยมันไปเกิดที่เนินโรค เมื่อไหร่นะมันจะหมายถึงความกุ้มใจความกลัดกลุ้ม ความที่แบบว่า มีแต่เรื่องให้ ปวดหัวปวดกระหม่อมนะคะ เนินโรคของเราอยู่บริเวณเนี้ยเนินที่9ถ้าคุณจะจำได้ที่เมื่อกี้เราเพิ่งดูกันไปนะ เนี่ยเนินโรคถ้าเกิดมีกากบาทอยู่ตรงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยเตรียมตัวเลยค่ะกัดกลุ้มใจได้เลยนะ ส่วนกากบาทแบบนี้ถ้ามันเกิดที่อื่นอย่างเช่นเกิดที่ตรงกลางฝ่ามือมันหมายความว่า ถ้ามันเกิดตรงใต้ยานอะตรงตำแหน่งที่เป็นยานอะก็แสดงว่า คุณจะมีอำนาจแห่งฌานในอดีตมาหรือมีการสั่งสมบุญบารมีในอดีตมา แต่ก่อนแล้วนะคะ แล้วคุณจะต้องมาสั่งสมเพิ่มโดยการที่เวลาที่คุณจะสั่งสมเพิ่มได้เนี่ย คุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค พอสมควรคือมารไม่มีบารมีไม่เกิดถูกไหมคะดังนั้นถ้าคุณจะสั่งสมบุญเพิ่มได้คุณก็ต้องเจออุปสรรคมากมายคืออาจจะต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นนะเนี่ยบวกคำว่าช่วยเหลือเข้าไป หรือเวลาที่คุณ จะตายไม่ตายแหละเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือคุณให้คุณรอดแบบปาฏิหาริย์นะเนี่ยความหมายของกากบาทบางคนอาจจะบอกโอ้โหทุกข์ระทมขมขื่นเหลือเกินเวลามีกากบาทกลางฝ่ามือใช่ แต่นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ลงมาเพื่อช่วยเหลือใคร เพื่อที่จะมาปฏิบัติอะไรสักอย่างแล้วสั่งสมบุญเพิ่มไง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือคุณให้คุณรอดพ้นภัยพิบัติทั้งปวงได้แบบปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นถ้ามันเกิดที่เนินโรคถ้าไอ้กากบาทไขว้เนี่ย มันมาเกิดที่เนินโรคเนี่ยเตรียมปวดประสาทได้เลยค่ะมันจะมีเรื่องให้คุณปวดประสาทแน่นอนนะคะ ต่อไปเรามาดู เรื่องของสามเหลี่ยมบ้าง กากบาทสองแบบไปแล้วนะ จริงๆแม่หมอก็สอนไปแล้วก็มาทบทวนให้นะ มันก็จะมีกากบาทแบบนี้มีสามเหลี่ยมแบบนี้ สามเหลี่ยมแบบที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมที่เกาะอยู่เส้นชีวิตนะคะ บางทีก็จะเป็นแบบนี้ บางทีก็จะเป็นแบบนี้หรือบางทีก็อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกาะอยู่ที่เส้นใจนอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเกาะอยู่ที่เส้นชีวิต ลักษณะสามเหลี่ยมเนี่ย มันหมายถึงการ ช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะส่วนใหญ่ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยจะหมายถึงความช่วยเหลือความอุปถัมภ์ ค้ำชู ลักษณะ สามเหลี่ยมเนี่ยคุณก็ต้องไปดูว่าสามเหลี่ยมนี้มันเกิดกับเส้นไหนมันก็จะไปแปลความหมายกับเส้นนั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันจะส่วนใหญ่มันจะไปเกาะติดเส้นชีวิต เส้นใจอะไรประมาณนี้แหละค่ะ บางทีถ้ามันเกาะที่เส้นชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึง ความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เจ็บป่วยมากเจ็บป่วยน้อยนะร่างกายไม่ดีสุขภาพไม่ดี ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะสามเหลี่ยมมันไม่ใช่ว่าจะแย่ไปทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่มันจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพซะมากกว่านะ สุขภาพซะมากกว่า อุปสรรคมันไม่ได้เยอะไปกว่ากากบาทนะ กากบาทนี้แม่หมอว่าอุปสรรคเยอะกว่า สามเหลี่ยมนี้ส่วนใหญ่จะเจ็บป่วยซะมากกว่านะ ทีนี้ต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของสี่เหลี่ยมบ้างสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมันก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยม แบบนี้อันนี้ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเอ๊ะยังไงเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อย่างนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคือแม่หมอจะพยายามวาดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ก็เมาส์นี่ก็ยังไงเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มันจะมีแบบนี้เนี่ยมีเบล3แบบ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแคบ สี่เหลี่ยมกว้างหรือว่าสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่มันจะหมายถึงการที่ การได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งหรือว่าจะเป็นลักษณะที่ก่อให้เกิด อันตรายไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนคุ้มครอง ปกป้อง คุ้มภัยนะคะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะคะ ผืนผ้าแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ อย่างเช่นคุ้มครองเราจากอุบัติเหตุเพศภัย หรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ก็ได้อย่างเช่นสี่เหลี่ยมที่มันเกิดขึ้นตรงเนินตรงนี้ มันจะหมายถึงคุณได้ที่ดินมา แล้วที่ดินของคุณน่ะสวยไม่สวยคุณก็ดูสี่เหลี่ยมที่มันเกิดขึ้นแล้วได้กี่แปลงแปลงใหญ่แปลงเล็กคุณก็ดูสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เกิดขึ้น อย่างถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็แปลงใหญ่หน่อยแบบนี้ก็แปลงเล็ก ถ้าเกิด สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นมามันเป็นอย่างนี้แสดงว่าแปลงเนี้ยได้มาแล้วก็ต้องขายไปหรือสูญสิ้นไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมหรือถ้าใครมี เส้นลักษณะแบบนี้แล้วมัน มีอะไรเกี่ยวกับ เรื่องของวาสนาที่กำลังจะล้มละลาย วาสนาที่เกิดเรื่องไม่ดีแล้วมันมีสี่เหลี่ยมมาช่วยเอาไว้แบบนี้แสดงว่าคุณจะ รอดพ้นจาก ภัยวิกฤตนั้นๆน่ะไปได้นะไปได้ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมักจะหมายถึงความรุ่งเรืองก็ได้นะความเจริญรุ่งเรืองก็ได้ ความโชคดีความป้องกันก็ได้นะคะลักษณะแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันไปชนกับเส้นวาสนาแล้ววาสนาเนี่ย มันไปแค่เส้นสมองอันนั้นไม่ดีนะ มันมีหลากหลายแบบเนาะ เนี่ยถ้าเกิดมันมาชนแบบเนี้ยสมมตินะมันมาชนแบบนี้ แบบนี้จะเป็นลักษณะผิดพลาด ร้ายแรงนะ แต่ถ้าเส้นเนี้ยมันขึ้นมาชนกับเส้นหัวใจอันนี้คือเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทีนี้เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสี่เหลี่ยมที่มันเกิดติดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดลอยๆก็ได้นะเกิดลอยๆแบบเนี้ย หรืออาจจะเกิดติดกับเส้นอื่นเส้นใดก็ได้นะคะซึ่งความหมายเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะมันก็อาจจะหมายถึงวาสนาเย็นใจวาสนารุ่งเรือง วาสนาเจริญขึ้นไปเรื่อยๆส่วนใหญ่นะจะเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเกราะปกเป็นลักษณะ คุ้มกันปกป้องให้ประสบความสำเร็จให้แคล้วคลาด จากการติดทุกข์ติดตารางแคล้วคลาดจากการภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคล้วคลาดจากการเป็นโรคร้ายแรงนะคะยกเว้นถ้าเกิดมันไปชนเส้นวาสนาแล้ววาสนามันไปหยุดอยู่แค่เส้นสมองอ่ะ อันนั้นไม่ดีนะ มันต้องดูด้วยนะคะว่ามันไปเกาะติดเส้นอะไรนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะในตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมทีนี้เกาะนี่โอ้ยเห็นกันเยอะเนาะ เกาะแบบเม็ดมะม่วง อ่ะเม็ดใหญ่ๆอ่ะเกาะนี่เป็นเกาะที่ร้ายแรงที่สุดนะในบรรดาเกาะทั้งหมดไอ้เกาะเม็ดมะม่วงเนี่ยเกิดที่ไหนเกิดความอุบาทเกิดความชั่วร้ายขึ้นที่นั่นนะคะ เกาะแบบเม็ดมะม่วง มันจะมีเกาะหลากหลายแบบนะเกาะแบบมนๆ เกาะแบบเม็ดข้าวสาร เกาะแบบเป็นลักษณะลูกลีๆแบบเนี้ยก็มี เกาะแบบเป็นลูกข่างแบบนี้ก็มี เกาะแบบลักษณะแบบนี้ก็มีนะคะก็จะเป็นเกือบจะกึ่งเกาะละเกาะแบบครึ่งแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เรียกว่าเกาะนะคะ อันนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเกาะทั้งหมดเกาะหมายถึงความชั่วร้ายหมายถึงความอุบาทหมายถึงความล้มเหลวหมายถึงความสูญสิ้นหมายถึงความแบบสิ่งที่ไม่ดีอ่ะไม่ดีไม่ดีโดยเฉพาะถ้ามันเป็นเกาะแบบเม็ดมะม่วงเกาะใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้ยคุณเอ๋ยเตรียมตัวเลยค่ะเจอแต่เรื่องอุบาทอุบาทชาติชั่วประมาณนั้นนะชั่วร้ายสุดๆนะคะอยู่ที่ว่ามันไปเกาะตรงไหนมันก็อุบาทตรงนั้น ไปเกาะที่เส้นใจความรักก็อุบาท ไปเกาะที่เส้นชีวิตชีวิตก็มีแต่ความอุบาทมีแต่ปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ ไปเกาะเรื่องคู่ก็ได้คู่อุบาทคู่ที่นำเรื่อง ทะเลาะวิวาทเดือดร้อนมาให้ไปโผล่ตรงไหนก็ไม่ดีตรงนั้นนะคะเส้นเกาะ มันจะมีเกาะอีกประเภทหนึ่งคือเกาะตัดชืบกลางแบบนี้เกาะแบบนี้คือเกาะขโมยเกาะลักลอบ ขโมยค้ายา ขโมย ของอย่างอื่น ขโมยทำอะไรที่มันไม่ดีลักลอบทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมลักลอบเป็นชู้เป็นเมียชาวบ้านลักลอบขนยาเสพติดถ้ามันเป็นเกาะเนี่ยคุณคิดในทางลบเอาไว้ได้เลยเต็มที่นะคะ เกาะถ้าเป็นเกาะลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดอยู่ที่เส้นหลักๆของชีวิตอย่างแม่หมอก็มีเกาะแบบนี้เหมือนกัน จะเกาะที่ตามเส้นสมองบ้างเส้นชีวิตบ้างเส้นวาสนาบ้างนะคะ เส้นเกาะแบบนี้เกาะเล็กๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกาะอยู่ที่เส้นกามารมณ์เส้นอารมณ์ เส้นความรัก ถ้าเกาะใหญ่ๆเนี่ยอิทธิพลจะแรงมากเลยไอ้เกาะเม็ดมะม่วงเนี่ยถ้ามันอยู่ชีวิตก็โคตรจะลำบากทุกเข็ญนะคะคุณคิดถึงลอดลายมังกรเข้าไว้ หรือคิดถึง หนังเอียนเข้าไว้นะคะชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นนะโดนใส่ร้ายใส่ความโดนแทงข้างหลังโดนป้ายสีโดนกดขี่โดนอะไรแบบนี้ค่ะถ้ามันไปเกาะที่เส้นวาสนาก็อย่างนี้แหละค่ะสิ่งที่คุณจะได้เจอถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้คือเส้นน่ะเส้นแต่ละเส้นน่ะควรจะเป็นเส้นสวยแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่เส้นมันเป็นเกาะแบบนี้คุณเอ้ย ชีวิตนะยิ่งถ้าเส้นใจเนี่ยเป็นเส้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ชีวิตนี้อย่าฝันว่าจะมีความรักที่สุขสมหวังได้เลยค่ะ มีแต่ปัญหานะ ยิ่งถ้าสมองเนี่ยเป็นเส้นเกาะอย่างเงี้ยโอ้โหความคิดซับซ้อนนะคะเป็นคนที่ ความคิดแบบยุ่งเหยิงอะคุณ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไป เส้นแฉกหรือว่าเส้นดาวนะคะสัญลักษณ์ ดาวมันก็มีดาวตั้งแต่5แฉก6แฉก7แฉกไปจนถึง10แฉกอะคุณ มันอาจจะมีเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วมันจะมีดาวอีกประเภทหนึ่งก็อาจจะเป็นดาวลักษณะแบบ มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางอะแล้วก็จะมี แตกแบบนี้คุณอันนี้จะไม่เหมือนกันนะ เส้นดาวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดตรงไหนจะไม่ดีตรงนั้นนะมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับฉับพลันรุนแรงฉับพลันโดยเฉพาะดาวที่มันไม่มีสามเหลี่ยมนะอย่างเช่นถ้าเกิดอุบัติเหตุ ปุ๊บถ้าเป็นดาวปั๊บคือตายนะตรงนั้น อย่างเช่น ที่เนินที่การเดินทางตรงนี้เนินจันทร์ตรงนี้ของเนินวิปริตของเราอะค่ะมีการเดินทางเกิดขึ้นแล้วการเดินทางเนี่ยมันเกิดเป็นเส้นดาวแบบนี้เกิดขึ้น อาจจะมีอุบัติเหตุตายจากการจมน้ำ จมตรงนั้นตายตรงนั้น แต่ถ้ามันมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นก็อาจจะเหมือนกับว่ามันยืดเวลาอีกสักหน่อยนะคะอาจจะมีการเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสักชั่วคราวแล้วก็ค่อยไปตายที่โรงพยาบาลตายเหมือนกันแหละแต่ตายช้าลงแค่นั้นเองนะคะ ยกเว้นไอ้ดอกจันที่มันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ตรงเส้นสำคัญเนี่ยอันนี้หมายถึง ความรุ่งเรืองนะความรุ่งเรืองเพราะว่าตำแหน่งเส้นสำคัญมันเป็นตำแหน่งที่เจริญรุ่งเรืองมียศศักดิ์ชื่อเสียงอยู่แล้วว่าถ้ามันไม่มีเกาะไม่มีเส้นตัดแต่ว่ามันเป็นดอกจันขึ้นมาตรงเนี้ยโอ้ยน้อมรับความรุ่งเรืองได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะหมายถึงเป็นนักฆ่านะคุณฮิตเลอร์ พวกที่เป็นนักฆ่าฆ่าสั่งคนตายเยอะๆอ่ะแล้วได้ยิ่งใหญ่อ่ะ ก็จะเป็นดอกจันลักษณะที่ เนินตรงบริเวณนิ้วกลางนะนิ้วกลาง เนินร้อนรนอ่ะเนินที่แบบ จะได้อะไรมาต้องผ่าน ความเป็นความตายของผู้คนมากมายนะคะ เห็นไหมมันก็เกี่ยวข้องกับความตายอยู่ดียกเว้นถ้ามันเกิดที่เนิน สำคัญตรงนี้นะ มันจะคือการมีเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ คุณก็ต้องไปดูด้วยว่าเขามีเส้นอิทธิพลไหมที่ต่อมาจากเส้นวาสนานะคะถ้ามีนี่ก็แบบประมาณนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ ถ้าเขามาเป็นลักษณะแบบนี้อุ้ยค้าขายก็รุ่งเรืองนะ แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่มักจะหมายถึงการเกิดอุบัติเหตุเพศภัยนะคะ การพูดถึงความตายนะคะ พูดถึงความตายแบบฉับพลันนะ ต่อไป สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ เป็นรูปตัว A A ภาษาอังกฤษนะคะ A ภาษาอังกฤษ สัญลักษณ์ตัว A อาจจะเป็น A แบบนี้ก็ได้นะ ลักษณะสัญลักษณ์ตัว A เนี่ยมักจะบ่งบอกถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบว่า ลับๆ แบบที่ นิ่งๆ เงียบๆ แบบที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะคะ สัญลักษณ์ของตัว A นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของความสงบ คนที่ชอบอยู่แบบเงียบๆ คนที่ชอบทำอะไรแบบสงบสงบ คนที่แนวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคุณ แนวแบบอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสันติภาพ พวกเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับสันติภาพ เกี่ยวกับองค์กรความลับ เมียลับ สามีลับ ทำงานเป็นพวก อะไรนะ นักสืบสายลับทั้งหลายแหละนะคะ หรือจำเป็นจะต้องมีเรื่องปกปิด คืออะไรที่มันสงบสงบเงียบๆนิ่งๆนะคะ หรือบางทีอาจจะหมายถึงบวชถือศีลก็ได้นะ พวกที่อยู่กับธรรมชาติ ปลีกวิเวกอะค่ะคุณ ก็มักจะเป็นตัว A ลักษณะแบบนี้นะคะ ยังมีตัว A อีกมีหลากหลายแบบนะ อาจจะเป็น A ลักษณะแบบนี้ก็ได้นี่ก็ A เหมือนกัน A ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้า A ลักษณะพลิกหงายแบบนี้เนี่ย มันจะหมายถึงว่าเป็นคนที่พลิกแพลงแบบเงียบๆอะค่ะ เติมคำว่า พลิกแพลงเข้าไป มีอะไรที่มันแบบ ซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะ ส่วนใหญ่จะหมายถึงคนทำอะไรที่แบบ จะว่ามีเลสไนก็ไม่ใช่นะ คือเขาจะทำอะไรแบบไม่เปิดเผยนะคะ ไม่เปิดเผย มันไม่เปิดเผยได้ทุกเรื่องนะคุณ บางคนอาจจะค้ายาเงียบๆบางคนอาจจะ ขายยาบ้าเงียบๆเงี้ย บางคนอาจจะเป็นชู้เงียบๆอย่างเงี้ย ก็ได้หมด บางคนปลีกวิเวกไปอยู่ในป่าเงียบๆ ออกธุดงค์อย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ ต่อไป สัญลักษณ์ต่อไป สัญลักษณ์ต่อไป นี่ทบทวนให้นะ ทบทวนให้เผื่อใครลืม สัญลักษณ์คนมีขา จำกันได้เนาะ เหมือนเครื่องส่งสัญญาณเนาะ หรือไม่ก็มนุษย์ต่างดาวเลย เครื่องหมายของสัญลักษณ์คนมีขาเราคิดถึงตัวภาพการ์ตูนเข้าไว้เนาะลักษณะจะเป็นวงกลม แล้วก็มีหัวจึกๆ มีขาลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนมีขาแบบเส้นแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะ มีขา คนแล้วก็มีขาโผล่มาข้างล่างนะคะ แบบนี้ ลักษณะเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนมีอารมณ์กล้าหาญนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดนะ เป็นคนที่กล้าหาญ เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ไม่กลัวต่อความเป็นความตาย เป็นคนที่มักจะรอดจากความเป็นความตายมาหวุดหวิด เป็นคนที่เด็ดขาดในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่เติมคำว่าเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวลงไปนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะ อารมณ์ ถ้าเรื่องของการอารมณ์ก็รุนแรงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว คือจะทำอะไรก็ตามนะเขาไม่หวั่นต่อความเป็นความตายนะคะ ก็ตามนี้เข้าไปเนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดก็ลองไปหาคลิปเดิมก็ได้นะคะนี่แม่หมอมาย้อนให้คุณเฉยๆนะคะ ว่า สัญลักษณ์ต่างๆที่บนฝ่ามือนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างไรนะ บางทีการทำอะไรเด็ดขาดนะมันก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จได้เสมอไปนะ การเด็ดขาดบางครั้งสุดโต่งเกินไปนะคุณ มันก็อาจจะนำพามาซึ่ง ความผิดพลาด ความเสียใจอย่างยิ่งใหญ่ก็ได้นะ ทีนี้เวลาที่เขามีความเด็ดขาด มีสัญลักษณ์เด็ดขาดเกิดขึ้น คุณก็ดูด้วยนะว่าชะตาโดยรวมเขาอะเด็ดขาดแล้วมันดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีก็เตือนเขาสักหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะรากไม้ รากไม้นะคะ รากไม้ก็จะมีรากไม้หลายแบบนะ รากไม้แบบเฉียง รากไม้แบบลงข้างล่าง หรือจะเป็นแบบแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้ ก็ได้นะคะ หรือจะแตกกิ่งแบบนี้แบบเดียวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลักษณะ กิ่งก้านแบบนี้ก็ได้นะคะ ปะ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 ไปแบบเนี้ย หรือจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับสาหร่ายทะเลค่ะ คุณเคยเห็นสาหร่ายทะเลมากไหม ส่วนใหญ่รากไม้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความยุ่งยาก ความลำบาก ยิ่งแบบเป็นรากเยอะเท่าไหร่นะ ความยุ่งยากก็ยิ่งมากเท่านั้นนะคะ ยกเว้นเส้นที่มันแตกมาจากเส้นใจแบบเนี้ย ก็จะหมายถึงบุตร การมีบุตรมากบุตรน้อย จำนวนเส้นนะบุตรชายบุตรหญิง คุณก็ไปนับดูว่ามีกี่คนนะคะ บุตรแต่ละคนเป็นยังไงก็สามารถดูได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เส้นที่แตกออกมาเนี่ยก็มักจะหมายถึงความยุ่งยาก ความลำบาก เจอความรัก ความรักก็ยุ่งยาก อุ้ยกว่าจะได้รักกัน นี่คลองรักกันนี่ ผ่านนานาอุปสรรคมากมายเข้าไปนะคะ ทีนี้เส้นพวกนี้แต่ละเส้นเนี่ยมันจะเกิดตรงไหนก็ได้ แต่คุณก็ต้องดูด้วยนะว่ามันไปเชื่อมโยงกับเส้นไหน มันก็จะก่อเกิดอุปสรรค และความลำบากให้กับชีวิตในเรื่องนั้นๆนะคะในเรื่องนั้นๆโอเคนะสำหรับสัญลักษณ์ต่างๆเครื่องหมายต่างๆบนฝ่ามือที่แม่หมอย้อนให้ก็ตามนี้นะเพื่อที่ว่าคุณเรียนต่อไปคุณจะได้ไม่สับสนว่าเนินไหนเป็นเนินไหนเส้นไหนคือเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัญลักษณ์นี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้คุณก็จะได้รู้เนาะ ย้อนความทรงจำให้นะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ